สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังครับ Twitter ไม่ใช่ Twitter แล้วนะครับ Elon มัสก์เปลี่ยนชื่อมันเป็น X แล้ว ฟังดูเหมือนแค่เปลี่ยนชื่อใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วนะครับ เบื้องหลังคือ Elon กำลังสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่า แอปแห่งทุกสิ่งครับ มันคืออะไร เหมือน ไลน์ ไหม บวก YouTube บวก Shopee บวก Facebook รวมกันเหรอ แล้วเราจะโดนอะไรบ้าง วันนี้รู้ยังจะเล่าให้หมดเลยครับ ไปฟังกันเลย Twitter เริ่มต้นปี สองพันหก จากไอเดียง่ายๆครับ โพสต์ข้อความสั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ตัวอักษร ให้โลกรู้ว่าเราทำอะไร จากนั้นมันกลายเป็นเวทีระดับโลก ที่ใช้ทั้งโฆษณาแบรนด์ ประกาศรัฐประหาร ไปจนถึงประกาศหย่าร้างดาราครับ บางคนครับไม่เคยเขียนจดหมาย แต่เคยด่าแฟนผ่าน Twitter นะครับ ในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง Elon มัสก์ซื้อ Twitter ด้วยราคา สี่หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ คนทั้งโลกอึ้งครับ แต่ Elon บอกว่า Twitter มีศักยภาพที่ยังไม่ได้ใช้เลย เขาไล่พนักงานออกเป็นพันคนเลยครับ และปรับระบบโฆษณา เปลี่ยนระบบ Verify ให้ใครจ่ายก็ได้ติ๊กถูกครับ จาก Twitter ที่เคยเป็นสนามของนักข่าว ตอนนี้มันกลายเป็นสนามของใครก็ได้ที่มีเงิน แปด ดอลลาร์ครับ แล้วทำไมต้องเปลี่ยนเป็นชื่อ X Elon นะครับ หมกมุ่นกับ X มานานแล้วครับ บริษัทแรกของเขาชื่อ X ดอท คอม ตอนนี้ก็คือ PayPal ครับ เขาอยากสร้าง X Everything App แบบเดียวกับ WeChat ของจีนครับ Elon เคยพูดว่า Twitter คือตัวเร่งให้แผน X เกิดเร็วขึ้นครับ และเขาก็ลบชื่อ Twitter ทิ้งจริงๆครับ Everything App มันคืออะไร Everything App เท่ากับแอปที่ทำได้ทุกอย่างในเครื่องเดียว สิ่งที่ Elon อยากให้ X ทำได้ในอนาคต โพสต์ ดูคลิปแบบ YouTube ส่งข้อความวิดีโอคอลแบบ ไลน์ แบบ Zoom จ่ายเงิน โอนเงิน ซื้อของแบบ Shopee พร้อมเพย์ สร้างรายได้ให้ผู้ใช้ Creator Economy คือถ้า Elon ทำสำเร็จนะครับ คุณอาจไม่ต้องมีแอปอื่นในเครื่องอื่นอีกเลยครับ คนบางกลุ่มนะครับ เริ่มตั้งคำถามว่าทำไมต้องลบชื่อ Twitter ทิ้งด้วย ใครควรมีอำนาจในการควบคุมเสรีภาพของโลกออนไลน์ ระบบจ่ายเงินเพื่อยืนยันตัวตน ทำให้ข่าวปลอมนี่พุ่งขึ้นเยอะครับ Twitter เคยเป็นแหล่งข่าว เดี๋ยวนี้กลายเป็นแหล่งข่าวลือซะมากกว่าครับ อนาคตของ X นะครับ X นั้นนะครับยังไม่ถึงเป้าหมาย Everything App แต่เรากำลังเห็นเค้าลางบางอย่างแล้วครับ เริ่มมีระบบจ่ายเงินให้ Creator เริ่มเชื่อมกับ Wallet Digital ระบบแนะนำโพสต์แทนไทม์ไลน์แบบเดิม Twitter ที่คุณเคยรู้จักนะครับ อาจจะไม่มีวันกลับมาอีกแล้ว แต่ X กำลังกลายเป็นบางอย่างที่โลกยังไม่เคยมีมาก่อนครับ จะชอบหรือจะเกลียด Elon แต่เขาคือคนที่กล้าเปลี่ยนแพลตฟอร์มที่มีผู้ใช้นับร้อยล้าน ให้กลายเป็นอย่างอื่นทั้งหมดครับ ชื่ออาจเปลี่ยนครับ แต่เกมที่ Elon เล่นเนี่ยมันใหญ่กว่าที่คุณคิดครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ